นี่สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีวันเช้าเช้า ตอนเช้าแล้วเนาะ <laughs> แค่นั้นแหละเดี๋ยวกูจะพูดพูดไม่ได้ดู ดูนี่ครับพี่พี่ที่ให้อาหารมาให้อาหารน้องทรายนะ เป็นนี่ข้างๆรีสอร์ทเขาอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ามองไม่เห็น บันดงไม้เนาะ มาให้อาหารน้องทรายตลอดมาให้อ้อยเนาะ ปกติน้องทรายไม่ได้กินอ้อยถ้าได้กินอ้อยแล้วมันอารมณ์ดี น้องทรายอ่ะ มีมี อะไรอะเด็กชายเด็กหนุ่มคนนี้นะเนี่ยลูกลูกชายของเขา โดนน้องทรายชมเมื่อวานเนาะมาให้อาหาร น้องทรายชนไปเลยบอกไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเดินสบายวันนี้ แต่วันนี้ก็ มีพี่ๆเนาะพี่ๆมาให้อาหาร ในตอนเย็นเนาะบางทีก็กินอาหารไม่พอก็เลยมาให้เนาะแล้วก็พี่ๆพี่ๆพวกนี้น่าจะเป็นแขกของเขาเนี่ยเป็นพวกนี้นะน่า พี่พวกนี้น่าจะเป็นแขกของพวกเขาเนาะมาให้อาหารด้วยตลอดเนาะ มาให้อาหารอ้อยตั้งแต่ตอนเย็นแล้วแต่วันนี้ก็ยังให้อยู่แล้วก็ มีทางด้าน เท่าเทก็ให้ด้วย อย่างนี้ก็ได้กินอาหารอิ่มๆดีเลยดูแม่ของมัน ดูแม่ของน้องใส่เนาะ เออดูดีมันชิวชิบหายเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆน้องใส่เนาะ นี่น้องใส่นี่อาหารอร่อยเลยเลย เอ้ยเหมือนไม่ง่วงนอนจริงๆไอ้เพื่อนกูเดี๋ย <laughs> ไม่ใช่เพื่อนมันน้องชายน้องสาวนี่ ไปแบบ ดิจิตอลดิจิตอลเดียวเนาะ นี่ พามาฝั่งนี้มันก็มาฝั่งนี้ตัวนี้มันอะไรวะ นี่ น้องชายของเรา เดินทั้งวันนะ ถ่ายรูปเยอะเลย อันนี้ ก็แขกมาน้อยเนาะมาแค่เก้าคนเองวันนี้มาไม่เยอะ เก้าคนอย่างเงี้ยก็ดีครับเพราะมันจะได้นะ ช้างไม่ได้ตื่นตระหนกด้วยเนาะคนเยอะช้างแต่เราก็ ตื่นตระหนกไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะนั่งที่นี่ถ่ายไปเลย น้องสายกินสบายเลยวันนี้น้องสายพี่ชายเมื่อกี้พี่ชายให้แบบ ราดน้ำใส่มาเนาะอากาศหนาวเลยไม่ชอบเลย อารมณ์ขึ้นเลย ชนผมผมชมผมหลายทีแต่ไม่โดน ต้องหลบแบบดิจิตอลนะ นี่ แต่น้ำบุยนี่อยู่คนเดียวเหงาเลยอะเหงาเลย น้ำบุยนี่น่าจะให้มีลูกสักคนสักตัวนะถ้ามีลูกสักตัวน้ำบุยไม่หนักเหงาแล้ว นี่แบบแม่บานี่มีลูกแต่ไม่ดูแลลูก <laughs> เรียกลูกไม่มาแล้วเพราะว่ามันตัวโตแล้วมันเดินไปเดินมาไปเล่นกับน้ำเหมย ทั้งคืนอะตอนกลางคืนไปเล่นกับน้ำเหมยทั้งคืนเลย เนี่ยตอนดูดูดูตอนเช้าดิไปเล่นทั้งคืนตอนเช้ามันก็ง่วง ดูดิ ตามไปแล้วตามไปแล้ว เออทำหน้าเป็นง่วงตลอดเลย นี่ ไปให้ดูแล้วถ่ายให้ดูวันละคลิปวันละคลิปนะเพื่อน วันละคลิปสองคลิป งั้นก็ไปแล้วบ๊ายบาย